ผู้พิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิล สุลต่านมุฮัมมัดที่สองผู้ได้รับสมญานามว่าอัลฟาติฮ์ซึ่งหมายถึงผู้พิชิต ในฐานะผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกจากยุคกลางสู่ยุคใหม่ พระองค์เป็นผู้พิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิล เมืองหลวงของโรมันตะวันออก หรือไบเซนไทน์ที่มีอำนาจการปกครองนับร้อยปี ซึ่งมีจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 11 ปกครองในขณะนั้น หลายต่อหลายครั้งที่มุสลิมพยายามจะพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิล ทั้งในสมัยคอลิฟะห์ของศาสดามุฮัมมัด ในสมัยการปกครองของราชวงศ์อุมัยยะห์ สมัยการปกครองของราชวงศ์อับบาซียะห์ แต่ก็ไม่สำเร็จ ถึงแม้ว่าผู้ปกครองเหล่านั้นพยายามจะใช้สมญานามว่าเป็นผู้พิชิตแล้วก็ตาม สาเหตุที่ดึงดูดให้บรรดาผู้ปกครองมุสลิม มุ่งมั่นจะพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลมี3ประการ คือ 1. ศาสดามุฮัมมัดได้กล่าวว่า เมืองนี้จะต้องถูกพิชิตในที่สุด และผู้นำที่ดีที่สุด คือผู้นำที่สามารถพิชิตเมืองนี้ และทหารที่ดีที่สุด คือทหารของผู้นำนี้ พวกเขาจึงอยากที่จะเป็นผู้นำที่ดีที่สุด อย่างที่ศาสดาได้กล่าวไว้ 2. กรุงคอนสแตนติโนเปิลยืนหยัดมาได้นับร้อยปี เป็นเมืองหลวงของชาวโรมันตะวันออก และเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ในขณะที่เมืองมาดาอินแห่งเปอร์เซียนั้นสามารถพิชิตได้แล้ว แต่กรุงคอนสแตนติโนเปิลยังไม่ได้พิชิต ยังถือว่าอำนาจยังไม่สมบูรณ์ จนกว่าจะพิชิตคอนสแตนติโนเปิลได้ 3. กรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นเมืองที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่สวยงาม ตั้งอยู่ในเขตทวีปเอเชียและทวีปยุโรปมาบรรจบกัน และถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทรทั้ง3ทิศ โดยด้านทิศตะวันออกติดกับช่องแคบบอสฟอรัส ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับทะเลมามารา และทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดแหลมโกลเด้นฮอร์น ซึ่งเป็นช่องทะเลที่แหลมลึกเข้าไปในแผ่นดิน ส่วนทิศที่3ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกติดกับยุโรป โดยมีกำแพงใหญ่อันแข็งแกร่งกั้นไว้อย่างหนาแน่น มีความยาวถึง4ไมล์ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ชายฝั่งทะเลมามาราทอดยาวไปจนถึงชายฝั่งของแหลมโกลเด้นฮอร์น และที่ตั้งของคอนสแตนติโนเปิลมีความสำคัญในแง่ยุทธศาสตร์ที่จะป้องกันดินแดนตะวันออกกลางจากสงครามครูเสดด้วยนั่นเอง อาวุธของชาวเติร์กเกิดจากการที่เออร์บันพ่อค้าชาวฮังการีนเสนอปืนใหญ่ของเขาให้แก่คอนสแตนติโนเปิลแต่จักรพรรดิคอนสแตนตินไม่มีเงินพอซื้อ แต่มุฮัมมัดที่สองไม่มีปัญหากับการซื้อปืนใหญ่ในครั้งนี้ เออร์บันใช้เวลา3เดือนสร้างปืนใหญ่ขึ้นมา2กระบอก ซึ่งมีขนาดใหญ่มากต้องใช้กำลังพล2ชุด แต่ละชุดประกอบด้วยม้า60ตัว และพลทหาร300คน ในการลากปืนใหญ่จากกรุงเอดิเนียไปยังจุดที่เปราะบางที่สุดของกำแพงเมือง วันที่ 28 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1452 สุลต่านมุฮัมมัดพร้อมกับทหารออกลาดตระเวนรอบกรุงคอนสแตนติโนเปิลเพื่อหาจุดต่างๆที่แข็งแกร่งและอ่อนแอเพื่อความรอบคอบที่สุดไม่อาจประมาทได้ จักรพรรดิไบเซนไทน์ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลยุโรปทั้งยุโรปตะวันออกและยุโรปตะวันตกแต่ด้วยกับความขัดแย้งระหว่างคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายออร์โธดอกซ์ในขณะนั้นและด้วยกับสุลต่านมุฮัมมัดได้ทำสัญญาสงบศึกกับผู้ปกครองเมืองต่างๆไว้จักรพรรดิไบเซนไทน์จึงขาดกำลังสนับสนุนทางทหารเป็นอย่างมาก ทหารออตโตมันใช้เวลาถึง 9 เดือนในการล้อมกำแพงเมืองไว้จึงเริ่มจู่โจมราษฎรในเมืองคอนสแตนติโนเปิลรอคอยท่าทีของทหารออตโตมันอย่างหวั่นไหวทางด้านช่องแคบบอสฟอรัสมีโซ่ขนาดใหญ่ตรึงไว้เพื่อปิดการเข้าถึงอ่าวโกลเด้นฮอร์นจนยากที่จะให้เรือรบของออตโตมันผ่านเข้ามาได้ โซ่ที่ว่าอยู่ในการควบคุมของชาวเจนัวแต่สุลต่านได้ใช้ยุทธวิธีที่เฉลียวฉลาดโดยการลากเรือลำเล็กขึ้นบนภูเขาเพื่อข้ามช่องแคบบอสฟอรัสทำให้สามารถเข้าไปในอ่าวโกลเด้นฮอร์นได้สำเร็จจนสามารถปราบกองทัพเรือไบเซนไทน์ได้และเข้าประชิดกำแพงเมือง เมื่อกองทัพเติร์กสามารถโจมตีกำแพงได้ทำให้ทหารที่ป้องกันกำแพงกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางกำแพงเมืองจึงถูกปืนใหญ่โจมตีแตกในที่สุด การพิชิตยุติลงคอนสแตนติโนเปิลตกเป็นของออตโตมันสุลต่านมุฮัมมัดได้ประกาศว่าโบสถ์ต่างๆที่ยังอยู่ในคอนสแตนติโนเปิลก็ยังเปิดเป็นโบสถ์อยู่อีกต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงเฉพาะโบสถ์ฮายาโซเฟียเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นมัสยิดหลังจากการเอาสัญลักษณ์ของคริสเตียนออกหมดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากรุงคอนสแตนติโนเปิลกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของอาณาจักรออตโตมันแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นกรุงอิสตันบูลตามสำเนียงของชาวเติร์ก และการเปิดเมืองคอนสแตนติโนเปิลนี้เป็นเหตุการณ์หลักที่นำไปสู่การสิ้นสุดของยุคแห่งความมืดหรือยุคกลางให้กลายเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการในทวีปยุโรป